มีอยู่เนาะคะ
มีที่ไม่เป็นก็มีครับ
เนี่ยค่ะ ก็เลยต้องแยกกลุ่มนี้ออกมาอีก ซึ่งวันนี้เราไม่เจอ พวกนี้ พวกปลากินเนื้อกลุ่มนั้นนะคะ สุดท้ายคือปลาอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ใน3กลุ่ม ก็คือไม่ใช่พวกตะเพียน ไม่ใช่ปลาหนัง ไม่ใช่กลุ่มปลา ช่อนปลาชะโด อย่างนั้นในที่นี้เราเจอแหละ ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ยที่มันไม่ใช่ใน3กลุ่มแรก
นี่ ซักเกอร์นี่
เอายังไงดี ยังไงดี ปลาอะไรดีคะ ช่วยกันหน่อย
นี่
คิดว่าน่าจะเป็นปลาอะไรคะ
ปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ปลาบู
ปลาบู่ หัวหน้าบอกปลาบู่ถูกต้อง มีเสียงซักเกอร์ด้วย ซักเกอร์ใช่ไหม ซักเกอร์เป็นปลาหนัง
ปลาหนัง
จำได้ป่ะ
อ๋อปลาหนัง
เมื่อกี้บอกมันเป็นปลาหนังแต่หน้าตามันอะมันไม่เหมือนปลาหนังแต่เราต้องรู้ไว้นะ
อืม
มันเป็นปลาหนังนะคะ
อืม
อย่างนั้นถ้าเกิดเราแยกได้แล้วเราจะทำอะไร เราจะต้อง ชั่งน้ำหนักมันนะคะอย่างตาที่3น้องแพรวกับน้องนิว ไหนเครื่องชั่งหนูขยับมา อย่างตาที่3เราเจอจาก4ประเภท เราเจอแค่ประเภทเดียวนะคะ คือปลาหนังถูกไหม
ค่ะ
ขนาดตา3มีประเภทเดียวคือปลาหนัง เจอทั้งหมด3ตัว เราก็ต้องชั่งน้ำหนักค่ะ
อืม
3ตัวชั่งรวมกันไปเลย เพราะเราแบ่งเป็นกลุ่มแล้ว กลุ่มนี้กลุ่มปลาหนัง ได้เท่าไหร่
60.10ค่ะ
60.10
ค่ะ
ค่ะ หน่วยเป็นกรัมนะคะ
ลำ
เสร็จปุ๊บ เก็บ เสร็จแล้ว ต่อไปตา5กองนี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไปตา5เราเจอกี่กลุ่ม เจอกี่กลุ่มก่อนช่วยกันกับนักวิจัยชุมชนของเราสิ เจอกี่กลุ่ม
เจอสองกลุ่มค่ะ
เดี๋ยวให้นักวิจัยดู
โอ้
เจอ 2กลุ่ม
ไอ้นักศึกษา
2กลุ่ม กลุ่มที่1คือกลุ่มของ
ตะเพียน
พวกเหมือนปลาตะเพียนใช่ไหม พวกกลุ่มเดียวกับปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนปลากระมังปลากระมัง
ปลาปก
ถูกไหมคะ
อ่า
คือ2ชนิดเนาะ ก็คือปลากระมังแล้วก็ปลาเกตที
เจ็ดที
รวมกันชั่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราบวกให้ก็ได้นะ
นี่เขาก็จะได้
ถ้าเกิดเครื่องชั่งแบบอิเล็ก
เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับเวลาเปิ่นเก็บข้อมูลวิจัยนี่เปิ่นเนี่ยกันจะได้นะฮะ
ดิจิตอลเนี่ยเครื่องชั่งมันจะได้ประมาณ 2ขีด3ขีด ถ้าเกิดไม่ได้เราต้องเปลี่ยนมาเป็นใช้เครื่องชั่งแบบนี้ เท่าไหร่เท่าไหร่
1 กิโลพอดีค่ะ
1,000 กรัม ต่อไป
1 กิโล
ก็จะเหลืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่ปลาตะเพียน กลุ่มที่ไม่ใช่ปลาช่อน และกลุ่มที่ไม่ใช่ปลาหนัง เราเจอปลาบู่ทราย
ปลาบูไซ
อืม ประเภทไม่มีกลุ่มใช่ไหม
เป็น miscellaneous ค่ะ เป็นเบ็ดเตล็ด
ไม่เป็นไรลูกเอา
ไม่มีกลุ่มเป็นเบ็ดเตล็ด
เท่าไหร่
109.78ค่ะ 7879
79โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมา งั้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้นักวิจัยลองเป็นคนไอ้นี่เองนะ นักวิจัยชุมชนของเรานะคะ
ได้
ตาหมายเลข7 ตาหมายเลข7ได้กี่กลุ่มนะจ๊ะ ช่วยกัน
ลองกด
กี่กลุ่ม
สองกลุ่มนะ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มปลาตะเพียนเนาะ
กลุ่มปลาตะเพียน มีสี่กลุ่มนะฮะปลาเป็นแยกออกเป็นสี่กลุ่มกลุ่มปลาตะเพียน
600 กรัมค่ะ
ส่วนมากจะเป็นหมูปลาขาว
อีกกลุ่มหนึงเป็นอะไรนะ ซักเกอร์เนี่ย
ซักเกอร์
ปลาหนัง
ปลาหนัง
เป็นปลาหนังนะคะ
อืม
เลขที่ออก
590 ค่ะ
สลามน้อย
590 ครึ่งกิโลเองเนาะ6ขีดอ้าวเราจะมาทายน้ำหนักตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นี่2กิโลเอาอยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่
สอง
น่าจะไม่อยู่
หัวหน้ามีตาช่างไหมเนี่ยหรือว่าต้องยังไงหรือเราต้องตัดแบ่ง
เดี๋ยวนะ
เพราะเดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อนเนาะหนูถ่ายรูปยังไง
รีบไปเอาปลาไปเอาปลาตาจังมา เอาจังปลาดุกนั่นนะมา
เดี๋ยวนอนอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปเอาตาช่างมาก่อนช่างมีอยู่ครับ
เอาขึ้นกระสอบหน่อยเอาขึ้น
เรือแฮมหนึ่งตัวครับปลาเข้านะฮะ
จัง จังปลาดุกไข่อ่ะ
3 โล 4 โล
นี่
ความยาว
37
3 โลได้อยู่
กลางนั่นแหละกลางคลิปหลัง
เอาไปถึง227 28นี่แหละ27 28
ถึงสาม
มาถึงสามสองมาเอามาท้ายกันมา
ใช่ใช่
ประมาณ
2 โล 8 2 กิโล
ผมท้าย27มา
25
7 25
3
เห็นว่าเท่าไหร่
ห้ามจับกะ
โกงนะ
ตัวเล่นมือจับกะ
เท่าไหร่ตอนนี้มี2 27 25
27 2 25 27 28 3
26
26นะ
3
3นะ3เยอะไปป่ะ
3
ไกลไปหน่อย
ไกลดูหัวมันนะ
อาจารย์แก้วว่าเท่าไหร่
28 29
24 24
ยังไม่มีไง23 24 25 2 8 มีทุกเลข
อาจารย์แก้วตัวนี้อาจารย์แก้วยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตะกี้ถ้าได้1 โลก็ อันไหน1 โลก็นี่
นี่รวมกันหมด
รวมกันหมดเนี่ยได้โลหนึ่ง
โอ้
มาแล้ว
นี่
อันนี้จังปลาดุกแหละ
อันนี้จังขายปลานะครับ แต่เป็นปลาเลี้ยงเลย
ตรงไหมมาตาช่างสองข้างตรงใช่ไหมตรงกันนะ
285
เอาละ85ไปไม่ถึงแน่ เพราะว่านี่มันต้องจุดเดียว
เอาเลย
ทศนิยมเดียว
2 โล 2ค่ะ
2 โล 2
2 โล 2
ใกล้เคียงใครใกล้เคียงคะ
24
เออได้24มี24มี22ใครที่ใกล้เคียงเมื่อกี้จะเลี้ยงข้าวเราวันนี้
โอ้
2 2 2 2 4
ตรงนี้เก็บข้อมูลตรงนี้ก็จะเรียบร้อยนะคะ แต่คราวนี้เดี๋ยววันนี้จะสอน ถ่ายภาพเหมือนเซตตัวอย่างถ่ายภาพนะคะ เดี๋ยวแจกถุงมือลูก ถุงมือมี2ไซส์มีไซส์ M กับไซส์นี่นะคะ
อันนี้
ใส่ถุงมือค่ะ แล้วก็เลือกปลาคนละตัวเอา
บอดโฟม
เอาเป็นพวกปลาตะเพียนนี่แหละค่ะ จะทำเป็นคู่หรือทำเดี่ยวทำ
ถ้าไซส์ M ใหญ่ไปใส่ไซส์ S ก็ได้นะคะ
คู่กันก็
แล้วเบอร์อะไรคะ
เบอร์ S
S ค่ะ
ไม่ยาก
S
มีเบอร์ M กับเบอร์ S
เดี๋ยว
S แม่
เนี่ย ทีมงานน่ะเดี๋ยววันหลังไปลาดตระเวนน่ะเจอมันตั้งจำกันไปโทษเอาป่าในกระชังบนโอมานะ ขอถ่ายรูปจิ้มอีกอ่ะขอถ่ายรูปไม่ใช่ยังไงเอามาขึ้นมาขอถ่ายรูป
กำมังเหมือนกันแต่แค่คนละ
ไปตั้งจับไปเจอไป เย็นในไซส์เนี่ยไปเย็นนะ โอ้ตัวใหญ่ เอามาใส่ข้องไปถึงข้องถึง
น้อยแม่ไปตั้งจำแม่ต้องพกกล้องไปด้วยแล้วกล้องโทรศัพท์อ่ะ ยกมากับจับถ่ายยกมาจับถ่าย
แม่ได้ว่าเอาจังน้อยไปด้วยแม่เนี่ยโทรศัพท์ตกน้ำกับไปเฝ้าเปิดตั้งจำเอากุ้ง
อ๋อ
นี่
อ๋อนี่ครับ
เดี๋ยว เรามาเซ็ตจะยืนข้างบนไหมคือใครเข่าปวดเข่าไหมมีไหมคะยังดีกันอยู่ใช่ไหมคือทั้งเนี้ย
70ก็ยังดีอยู่
โอเคค่ะ
โอ้โหถ้า70ยืนได้นี่คนอื่นห้ามนั่งละ
เอาเด็กมานี่ ไหนใคร
เขามีโต๊ะเขามีโต๊ะครับ
นี่โต๊ะนี้ก็มีนะคะใครวางบนนี้ได้นะคะวางบนโต๊ะดีกว่านะ
โต๊ะดีกว่า
เดี๋ยว
ไอ้โต๊ะนั้นมันเป็นโมเดล
อ๋อเหรอคะโมเดลได้นะโมเดลได้ยกขอโทษค่ะ
มันเป็นโมเดล
อ๋อต้องใช้โต๊ะพับ
พลาสติกคุ้มก็หา
โต๊ะบนน่ะโต๊ะพับอ่ะโต๊ะเล็กอยู่หลังนี่ก็โต๊ะเล็กพับอยู่หลังนี่มีก็ มันมีโต๊ะเล็กอยู่หลังเนี่ยโต๊ะแถมตัวนึงอ่ะ
ตัวนี้2 โล 2
อันนี้2 โล 2แล้วขึ้นพอ4 โลอ่ะขนาดไหนผู้ใช้แถมเต้านึงน่ะ
7 โลไม่กันเนาะ9 โล
9 โล
9 โลทำไมอ่ะเนาะ
อุ้มมาแป้เลยค่ะ
ครับเปิงก็รู้เปิ่นถึงใจเข้ามาเมกเอาเนาะ
เมกอะ
สองคนเนี่ย
ผมเคยเจอใหญ่สุด26 กิโล
26 กิโลที่ไหนครับ
เขื่อนศรีนครินทร์
เขื่อนศรีนครินทร์
ตัวหมูน้อยนี่ว่ะ หมูข้าวนี่
เดี๋ยวเซ็ต
ซาวโล
ในการถ่ายภาพนะคะ แม่อยากได้ตัวไหน
เลือกเลยครับเลือกเลยครับผม
เลือกมาเดี๋ยวจะสอนเซตภาพค่ะตัวใหญ่ตัวน้อยก็ได้นะ เจ้าได้เจ้า มาวางไหนใคร เอาตัวไหนอีกคะ
คนละตัวค่ะ
คนละตัวได้เลย
ตัว
น้องเข็มไปไหน
โอ้โหนี่
ลายมันงาม
อันนี้ชอบของกินยากรู้นี่ฮะ
ลายมันงาม
ลายมันงามเนาะ
ชอบลายมัน
โอ้อันนี้จะยากนะเจ้า
อันนี้
จะเซ็ตยากใช้เวลานานค่ะ
ต้องเซ็ต
ต้องนอนได้แต่ทำได้อะ ได้ไหมเดี๋ยวหนู
นะครับเอา
เลือกอันนี้
เลือกอันยาก
เอายากๆนั่นละ
เลือกอันยากก่อนนะ ได้โห
เออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวงั้นลองให้น้องทำให้ดูก่อนเนาะคะอ่ะเดี๋ยวอันที่หนึ่งหนูเอาปลาอะไรปลากระมังมาตัวหนึ่ง
ทีละตัว
เอาตัวไหน เอาตัวใหญ่
นะจะได้ดูง่าย
อ่ะ
เขาจะได้เห็นคลิปชัดๆนะตัวมันใหญ่
เอาตัวใหญ่นู้นก็ได้นี่ลูก
ตัวใหญ่นู้นก็ได้
ตัวใหญ่กว่านี้ตัวใหญ่นู้น
อืม
นี่นะคะ เวลาที่เขาจะถ่ายภาพใช่ไหมคะแบบบางทีเนี่ยปลาเนี่ยเวลาเราถ่ายภาพอะ ปลาบางอย่างเนาะอย่างพวกปลาช่อนเนี่ย ครีบมันจะไม่ตั้งอะครีบมันจะหุบไปหมดเลยใช่ไหมถ่ายมาไม่สวย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเซตนะคะ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างปลาที่มันเป็น basic ง่ายๆเป็นพื้นฐานง่าย
อ้าว
ตั้งครับ
ๆนะ
เอา
บนโต๊ะไหมครับ
เอาโต๊ะมาดีกว่าครับ
อ่ะ
มาละโต๊ะ
มามามาเดี๋ยวจะได้เห็นด้วยกันไปทางนู้นไหม
อ่ะมุมนี้เลยครับมุมนี้เลย
นี่มันจะได้ของผมหน่อย
นี่ฮะ เอามาเฮียนหู้ด้วยกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแหมน้อยผมคิดว่า นักวิจัยชุมชนเนี่ยจะมีบทบาท ช่วยในการเก็บข้อมูล ชนิดป่าในหนองเลงทรายเขาได้อย่างแน่นอนครับผม
อันนี้เรา
วันนี้เรามาเอาความรู้นะฮะ
เราจะถ่ายภาพจริงๆอ่ะเวลาเขาถ่ายภาพนี่เขาจะมีการกางครีบคราวนี้เอ๊ะกางยังไงให้มันอยู่แบบนี้ อุปกรณ์ของเราก็คือมีแผ่นโฟม มีเข็มจริงๆเขาต้องเป็นเข็มเส้นแมลงที่มันจะเล็ก ๆ แต่ว่าถ้าบ้านเราหาไม่เจอไม่หายากเข็มหมุดก็ได้นะคะ ก็เริ่มต้นอ่ะ น้อง จัดครีบมันขึ้นมา
นี่เราก็จะกาง
อืม
บางทีไม่ต้องสุดมากก็ได้นะคะ ถ้าสุดมากเดี๋ยว
ฟอร์มาลิน
มันดูฝืนเกินไปแล้วก็แบบ
อืม
สักเล็กน้อยให้มันดูกลาง คีบหางแล้วก็ กางมันออก
น้ำมันก็เอามานะ
นี่ต้องมีการจัดเซตป่าให้มันหันส่วนต่างๆสวย สวยขึ้นเวลาถ่ายรูปออกมามันจะได้เห็นชัดนะ
คีบตรงก้นเราก็กางออกมาให้เขาเห็นว่าเออเขากางได้ประมาณไหนเนี่ยนะคะ แล้วก็คีบตรง อก คีบท้อง ใช่ค่ะหรือว่าคีบอันนี้ไม่ต้องกางนะคะ อันนี้ให้เขาหุบไปกับลำตัวเหมือนเดิมถ้ามีหนวดบางทีเราก็เอาเข็ม เอาหนวดออกมาแบบพาดไว้ตรงนี้ก็ได้ให้เห็นว่าเขามีหนวดอยู่ด้วย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเรามีดินน้ำมันเราก็เอามา รองตรงหางให้หางเขาไม่ตกนะคะเพราะถ้าเกิดถ่ายรูปออกมามันจะแบบรูปมันจะแบบไม่เอียงนะคะ
อืม
ไม่มีแก้วหรอ
จัดระเบียบเปิ่น
ใช่ค่ะกางคีบหางเขาออก แล้วก็ดึงให้เขาขึ้นมาข้างบน อย่างนี้ค่ะ อันนี้เราจะเซตเขาด้วยฟอร์มาลีนอันนี้จะเหม็นหน่อยนะคะ
ฟอร์มาลีน
ยืนห่างๆ
ฟอร์มาลินค่ะ
ฟอร์มาลีน
มีแม่ใส่แม่นะเจ้า
ค่ะใส่แมสก็ได้นะคะ อันนี้อันตรายนิดนึงแต่ว่าแมสหนูหายไปแล้วไม่รู้
นี่ก็ตกมาได้
แล้วก็ใช้ฟอร์มาลีนทาตรงฐานคีบเขานะคะ ให้มันเซ็ตให้มันอยู่ให้มันไม่หุบนะคะ ฐานคีบ แล้วก็ต้องคีบ ตรงบริเวณคีบของเขาค่ะ ทาย้ำสัก2-3 รอบนะคะ
เป็นฟอร์มาลินเข้มข้นนะคะ
อืม
เมื่อก่อนร้านขายยาเขามีอยู่นะบางร้าน
ตรงคีบหางแล้วก็ทาตรงโคนตรงฐานคีบเขา เข็มมันสั้นไปเนาะ ทาไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ทิ้งไว้สักประมาณ5 นาทีก็ได้นะคะเอาเข็มออกเขาก็จะไม่หุบลงมา
ระหว่างที่ทิ้งตรงนี้ไว้ ก็ทำตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ให้น้องทำด้วยเลยนะคะจะได้ ดินน้ำมันตรงไหน
อันนี้ความจริงมันจะยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาถ่ายรูปเราถ่ายด้านข้างใช่ไหมสังเกตอันนี้ค่ะเราจะแบบหันข้างอย่างนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ พอดีเขาแข็งไปนะคะ
ต้องตะแคง
ถ้าจะถ่ายอย่างนี้ ปกติการถ่ายรูปทางวิทยาศาสตร์ก็จะหันหัวปลาไปทางซ้ายมือ
ใช่ค่ะ
นะคะ จะเซตให้หันไปทางซ้ายมือ ใช่ไหมคะถ้าจะด้านข้างก็ต้องอย่างนี้
อันนี้ตะแคงข้างยาก
คราวนี้มันก็จะมีในเรื่องของหนึ่งต้องหนุน กับสองคือพูดต้องตัดครีบนี้ เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ได้ เทคนิคมันจะประมาณนี้ ดังนั้นตัวนี้ส่วนมากเขาก็จะนิยมถ่ายทางด้านหลัง ถ้าเกิดเราจะทำก็ต้องตัด น้องนิวเกินความสามารถไหมมาดันหนุน
ต้องเอาดินน้ำมัน
ดินน้ำมันมา ช่วยกัน
ไหนลองดู
ได้มีไหมอ่ะเมื่อกี้น้องไม่ได้เอามีดมา มีแต่คัตเตอร์มานะได้ไหมเป็นไกลจะไหวเหรอ
มีโต
อ่ะหนูช่วยอาจารย์ไม่ได้ใส่ถุงมือเดี๋ยว
ไก่ตัดจริงอ่ะ
มีโต้ ไก่ตัดไก่ตัดกินได้ เอาก็มีดมาเอามีดอีโต้ก็ได้ค่ะ
ใครเป็นคนเลือกมาก็
เนี่ยอยากหูมันอยากจะได้เนี่ย มันเป็นนั่น
อันก็ ความชอบนะ นี่
ความชอบเป็นภาระเพิ่นเจ้าเนาะ
เป็นภาระเพิ่นเลยเนี่ย แต่มันเป็นอย่างได้ความหู้
เขาอยากหู้นะเพิ่นอยากจะได้
แม่นครับ
ที่จริงอยากจะได้เนี่ย
แม่นแม่น
ได้เขาหู้เทคนิคเพิ่นเนี่ย
ครับนี่ เยี่ยมมากนะฮะ
เพราะว่าเราถ่ายบนฟิวเจอร์บอร์ดไง
นี่ก็เป็นการเซต
เพื่อวันดีขึ้นดีลูกได้เป็นนักวิจัยเหรอเขาก็จะได้สอนลูกต่อ
แน่โอ้
ความคิดก้าวไกลเนาะ
เข้าท่าเข้าท่า นี่ลูก
ใจฝุ่นนะ
<laughs>
ใจพุ่นอยู่บ้าน
นี่ฮะ
ยากมากซักเกอร์ตอนที่ถ่ายกับอาจารย์ไก่ก็ปัญหามาเกิน
นี่ฮะมัน
เอาขวางให้บ่อย
เอาไปเผาค่ะเอาไปเผา
เอาขวางให้บ่อย แต่ปลา
กินได้
นี่เขาไม่ค่อยกินกันเนาะ
กินได้แต่
งูตอดแหนะเขาจะเผากินกะ
เนื้ออร่อยมากครับ
คนไม่ค่อยกินกันเลย
เดี๋ยวให้นักศึกษาเนี่ยแหละไปทำเมนูอันดับหนึ่งก่อน
อันนี้นักวิจัยนี่ไทยได้กินมดกูชนิดแล้วครับเนี่ย
ลองมาแล้วครับ ลองมาแล้วครับ ใช่ครับเนื้อเขาอร่อยครับ
มันต้องรู้ถึงรสชาติเลยใช่ไหมฮะ
โอ้กันไก่ใหญ่มาก
มันนุ่มนะเนี่ย
ตัดขี้
เออ รสหวานกินง่ายมันตายแล้ว
อารมณ์จะคล้ายๆเนื้อไก่แต่
โอ้ย
ของผมอเนกประสงค์ครับ
ใช้งานผิดประเภทหรือเปล่าครับหัวหน้า
ใจผมนี่อเนกประสงค์ครับ ตัดทุกอย่าง
นี่ฮะต้องตัดครีบออกก่อนนะฮะถึงจะเสร็จ อันนี้เป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับนี่
เป็ดผู้หรือเป็ดเมีย
เออ
เพศ
เป็ดอะไรคะ
เพศเมียหรือเปล่า
เออเนี่ยผมก็ถามมันยำหัวเด้อ
เป็นเมีย
มันต้องยาคู่กันเนาะ
มันมีสองชนิด
ไม่มีติ่ง
ยาคู่อ่ะเมาะ
ติ่งเพศก็ตัวผู้กลมเป็นกลมกลมตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียดูตรงไหนครับดู
ดูที่ติ่งเพศครับ
ถ้ามันเป็นแฉกๆเป็นตัวผู้
ใช่ครับ ถ้าจะตัวผู้จะมีติ่งเพศยื่นออกมา
ถ้าเป็นกลมๆอย่างนี้คือตัวเมีย
อ๋อ
ครับ
ถ้าจะเป็นนั่นแชร์ก็เหมือน